กล่าวสบายดีอีกรอบเจ้าค่ะสบายดีพี่น้องปะปะบัสุขุสุคนนะเจ้าค่ะ มาหอดเฮือนหอดซานซ้ำพี่น้องเอ้ย ไปรับวัดหนึ่งแล้วก็มาวัดหนึ่งต่ออีกเจ้าค่ะคุณแม่มาปฏิบัติธรรมเจ้าค่ะมาปฏิบัติธรรมอยู่วัดป่าบ้านตะติ้วเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตนะเจ้าค่ะ <coughs> มาเบิ่งเบิ่งมามามาส่งมาเบิ่ง ว่าเขาเจ้าปฏิบัติแบบใดแล้ว และพักแนวใดนะเจ้าค่ะเนาะ ขนเครื่องลงมานะคะ หนึ่งเถาสองเถาสามเถาสี่เถาห้าเถาเจ้าค่ะ นี่แหละเจ้าค่ะวัดนี้ก็เป็นวัดป่านะเจ้าค่ะ หมองคุณแม่เลาะปฏิบัติธรรมหมองหันหมองนี้ส่วนมากจะเป็นวัดที่ค่อนข้างจะสงบนะพี่น้อง ห่างจากหมู่บ้านจังซี่นะ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งอัน ซุ่มก่อนนะพี่น้อง เบิ่งซุ่มเบิ่งเต้นอ่ะเขาเจ้าอ้อมหมองมองนอนบ่นี่นะ
แม่อันนี้
เอาเพื่องมาลองบ่
เพื่องห้อง จะมาผู้เดียว
แม่น ไปรับอยู่บ้านพูนบ้าน
บ้านมาลัยทอง
บ้านมาลัยทองแล้วก็มา
จนสิฮอดปะ
เมื่อแล้วจนฮอดบรรณดูแล้ว
จังว่า แล้วโทรหาว่าฮอดบ้านเขาแฮงโอ้ยว่าว่าสิมาเลยเพิ่นว่าถามไผก็บ่จักเพิ่นว่า
นี่ฮะก็เริ่มบ่มื้อนี้นะ
แม่น
เริ่มมื้อนี้มื้ออื่นแห่กฐิน มื้อใด
อยู่นี่ บ่ฮู้ได้ยังบ่ฮู้เลยตัวนั้นน่ะเพิ่นว่ามีกฐินแม่นบ่
จักแล้วเฮ้ย
มีแต่ปฏิบัติธรรมน่ะว่า
มีแต่ปฏิบัติธรรมบ่
แม่นเด้อ
วัดป่านี่นางเคยมาพี่น้องเคยมาสมโภชนั่นจ้ะค่ะ เคยมาสมโภช นี่แหละก็สิมีแต่ศาลานี่แหละจ้ะค่ะ เป็นวัดป่ามีแต่ศาลากับกุฏิที่หลวงพ่อนอนจั่วนอนจังซี่นะพี่น้อง นางเคยมาปฏิบัติธรรมเทื่อหนึ่งจ้ะค่ะ ก็จะสมโภชเนาะ สมโภช วัดนี่แหละ ด้านข้างล่างผมก็เป็น เป็นโศกเป็นเหวเป็นหยังลงไป มองที่เอาผ้าดำรอบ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 นี่คืออัน มอง มองผู้เฒ่าอันมาปฏิบัติปฏิบัติเจ้าค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศแม่ชีทั้งหลายนะเจ้าค่ะ กสิมากสิมีเต้นนะเจ้าค่ะเต้นของไผของมัน มากางนอนเจ้าค่ะ เฮานี่แหละมาเอง มื้อแรกเนาะมื้อนี้นะ คืนแรกจะคืนเพิ่นสิปฏิบัติอยู่จะคืนนี่ เก้ามื้อพี่น้องเอ้ยเก้ามื้อนะเจ้าค่ะปฏิบัติธรรมอยู่นี่คือเก้ามื้อ
ปริวาสกะ
ปาดแม่วันที่เก้าวันที่สิบผมว่าสิบ่ได้มาหับ
วันที่เจ็ดเพิ่นเลิก เจ็ดมื้อเลิก
อืม คันไปสิอยู่จนจบหรืออยู่บ่จบเนาะ
อยู่จบบ่จบกะให้เขา
นี่แหละหม่องปฏิบัติก็ได้พี่น้อง นี่แหละ ป่าจิกป่าติ้วเจ้าค่ะ แต่ว่ามีไฟฟ้าอีกอยู่แม่นบ่หรือแนวใด อันนี้ยังบ่มีไฟเด้เนาะอยู่นี่เนาะ อ๋อมีไฟอยู่นี่ไฟเข้าแล้ว ก็สิเตรียมเครื่องเตรียมของกันมานะเจ้าค่ะ ห่มขาวผ้าขาวมาเจ้าค่ะ
ยังแม่บอกไผวันที่บางทางนะคะ
ท่าแหละ ไปเนี่ย
พี่ มาดูหา ของเราอ่ะ ไปพูดมาคือเลยเฮ้ยเขาเตรียม บอกเขาเตรียมเลย
เอาเพื่องรองแล้วกางเต็นท์แม่นบ่
เฮาน่ะสิเอาลงหมองใดอ่ะ
หลายหมู่บ้านก็สิมานี่ล่ะพี่น้อง
อื่นมือหลายไปนะมือ
หลายไปซุมื้อแล้วพี่น้องก็สิเต็มเบิดแล้วเนาะหม้องกางเต็นท์นี่ก็สิเต็มเบิดแล้วเนาะนี่ เต็มเบิด ปฏิบัติแล้วก็ไปปฏิบัติอยู่พุทธศาลาบ่
แม่น
ไป
เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดกินแล้วเพิ่นสิมาเออ คุณแม่เอาเนี่ยได้
แล้วก็มีโรงทานบ่คือมีครัวเองในวัด มีครัวเนาะมีครัว
เนี่ยแต่เจ้าเจ้าจะเฮ็ดโรงทานมาได้
อืม อืม
เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ชุมกันลูกเขาเพิ่น เบิดเท่านี้สิ
อ๋อแบบ ช่วงช่วงเช้าเนาะ ช่วงเช้าใส่บาตรไผอยากเฮ็ดโรงทานหรือว่าไผอยากเฮ็ดอันช่วงเที่ยงก็จังซี่นะพี่น้องโรงทานตอนเช้าตอนเพลจังซี่นะก็สิสันข้าวอยู่สามสองคาบเนาะสันข้าวสองคาบ
เจ้าลงทานเขาเจ้ามาทานยามมื้อเช้า
ยามมื้อเช้ามีแต่ข้าวต้มข้าวเปียกบ่
แต่เช้าแล้ว เออยักไม่ติ
ปูที่นอนไว้เจ้าค่ะ ปูปฏิบัติฮอด ปะปกติปฏิบัติฮอดจักโมงนี่จังได้นอน สามทุ่มพี่น้องสามทุ่มหลังจากหาดก็ตื่นตั้งแต่ ตีสามนะเจ้าค่ะปฏิบัติต่อ
ยามมื้อแลงมีน้ำปะนะ
ยามมื้อแลงเพิ่นก็ย่อน้ำปานะเนาะเจ้าค่ะ คันนางมีเวลาก็ยังพอว่าพี่น้องสิมาเฮ็ดโรงทานเนาะเจ้าค่ะเนาะ คันบ่อยากเกี่ยวข้าว ก็บ่แน่นะเพื่อเกี่ยวข้าวมื้ออื่นแล้วมื้ออาจสิ อืมอย่าเพิ่มเว้าไปก่อนดอกเจ้าค่ะ มันก็บ่แน่นะคะเพื่อมีคนสนับสนุนอยากอยากจะเฮ็ดนะพี่น้องเฮ็ดโรงทานจังซี่นะ ต้มข้าวเปียกจังซี่ง่ายๆเนาะ ต้มข้าวเปียกหุงข้าวผัดอิหยังสักอย่างราดข้าวจั่งซี้ แพ็กใส่กล่องใส่กล่องเฮ็ดโรงทานก็ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ดี
ปีนหัวขึ้นเทิงค่ะไปเถา
นี่แหละสถานที่ที่หม่อมแม่ของนางไปแต่ละวัดก็สิเป็นวัดที่ค่อนข้างจะเงียบสงบนะพี่น้อง เป็นป่าไม้เป็นป่าไม้น้อยนะพี่น้อง ไม้จิก ไม้จิก ไม้ติ้ว พาพี่น้องอัน เกี่ยวตะเขาเกี่ยวตะเขาลงตะไห้ลงตะนาพาเขาวัดป่าบ้างจะเป็นไรเจ้าคะ แต่ว่าเดี๋ยวเห็นยาคูยาสาหลายหลายอยู่เนาะ หลายองค์อยู่เด้ มาแต่ภาคใต้พู ปากเซพู ปากเซอัตตปือพู้นแหล้วเนาะ ก็สิมารวมรวมนะพี่น้องรวม สำหรับสายบุญหั้นนะเจ้าค่ะ เขาเจ้าก็สิสื่อสารกันนะเจ้าค่ะ
มาหัว
คือสิอบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะคือสิอุ่น เบิ่งหลายคน ก็สิบ่เหงานะเจ้าค่ะ
นี่มาของเฮาอันนี้นี่ของเจ้า
เจ้าเขาไปถอดแม่เชิญอะไรเจ้า ค่ะจะพาไปถอดเด้อ มีการพาเจ้าพาอากาศ
อาบน้ำอาบหยังก็มีห้องน้ำอยู่พี่น้องนี่ห้องน้ำตัวนี้นะ
ตัวนี้ใช่บ่ได้
บ่ ใครอยู่มีหลายหม่อง สิพาพี่น้องเลาะไปทางหลังวัดก่อนนะเจ้าค่ะ หลังศาลาว่ามีอีหยัง อันนี้จะเป็นด้านข้างหลังเจ้าค่ะ ด้านข้างหลังเป็นกุฏเนาะ เขาเจ้าจะปลูกต้นต้นดูด้วยนั่นนะแม่ ต้นดู ต้นดู อืมทางนี้ก็จะเป็นครัวพี่น้อง เป็นกุฏนะเจ้าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นครัวเจ้าค่ะ เป็นครัว
เอาพืชใส่บ่
เออ เขาเจ้าก็จะมีครัวทำกับข้าวหมองเฮ็ดกับข้าวเนาะนี่เนาะ ต้มหยังเนาะนี่เนาะ
ต้มน้ำฮ้อน
อ๋อ ต้มน้ำร้อนน้ำปานะย่อตอนเย็นบ่
โดยน้ำปะนะย่อแล้วแล้ว
อ๋อ
สี่โมงนะ อาหารการกินทั้งกับข้าวกับน้ำมาทั้งครัวพี่เด้อ เออใครขาดเลยเนี่ยก็มาหาเอาทั้งครัวนะกินได้อย่าง
นี่ก็จะเป็นครัวสำรองป๋อมปีกก่อนพี่น้อง แล้วก็เป็นด้านของน้ำอีก นั่นก็เป็นครัวของวัดป่านะเจ้าค่ะ เขาเจ้าก็จะมีเครื่องผักหญ้ายังซื้อมาตุนไว้ ไว้ใส่บาตรตอนเช้าตอนเพล ก็กว้างพี่น้องกว้างเจ้าค่ะ พูดลงไปพูดเป็นป่าเบิดเจ้าค่ะความสงบ ก็สิประมาณนี้แหละเจ้าค่ะพี่น้อง พาทัวร์วัดจากมือนะเจ้าค่ะเนาะ ห้องน้ำมีหลายหลายด้านเลยพี่น้องห้องน้ำมีหลายหม่องทั้งหมดก็มีห้องน้ำเขาเจ้ามาเฮ็ดเนาะ เออเขาเจ้าสั่งน้ำอันนี้พี่น้อง น้ำอันโรงงานบ้านนาง โรงงานน้ำแสงคำ อยู่บ้านของนางอีกเจ้าค่ะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งป้ายนะสักนะ เบิ่งป้ายว่าวัดอีหยัง ชื่อวัดจังใดนะเจ้าค่ะ วัดป่าพระ ปาง เลไลเจ้าค่ะ วัดป่าพระปางเลไลนะเจ้าค่ะนะ พูนทางเข้ามาพี่น้อง ไกลอยู่นะ เด็กหน่อยนะเจ้าค่ะ มาเด็กหน่อยก็มาปฏิบัติกับกับแม่จังซี่นะพี่น้อง อีกหลายมื้อก็เต็มเลยพี่น้องอีกสองสามมื้อก็เต็มเลยเวิ้งนี่ ท่านได้คำปันใดเขาเจ้าก็ท่านได้มาเจ้าค่ะ ค่ะมาถึงนี่เสียมลาพาจากกันนะเจ้าค่ะ ก่อนขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วเด้อพี่น้องเจ้าค่ะ พอกันอยู่บ้านไปแล้วเจ้าค่ะพี่น้อง โดยสบายดีเจ้าค่ะ